สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า จากช่องแซ่บหนูครัวบ้านๆค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปกลกับปูแล้วก็ขุดจิโป่มค่ะ
ขวยจูจีพี่น้องเพิ่นเหยียบเนาะ ก็เลยบ่เห็นขวย ก็เลยก็เลยบ่เห็นกองขี้ค่ะ ขี้ขี้งัวเดะนี่ ถามว่าน่ารังเกียจบ่ บ่เดะพี่น้อง คุ้นชินหรือเปล่าบ่รู้ เราก็อยู่กันจั่งซี้เนาะ สิมีบ่น้อ มันต้องขุดยามมื้อเช้าเดะพี่น้อง เสียมเสียมใหญ่โพด บ่บ่มีแล้วขวยเก่า
ถ้าว่าจุจีนี่ป่นก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้พี่น้อง
ขวยเก่า
มาเด้อจ้า มาขุดนำกัน ได้อิหยังก็เอาเด้อมื้อนี้ได้จิโป่มก็เอา ได้จุจีก็เอาเด้อพี่น้อง
นี่บ่สิเอาเฟืองแถวนี้บ่คะ เอาเฟืองไปเฮ็ดหยัง
เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ แบบจั่งซี้เพิ่นจองเฟืองไว้เด้อพี่น้อง งานทั้งงานเพิ่นสิเอาเบิดเลยเดะเนี่ย
อ๋อเอาไปกบ
สาเหตุเพิ่นสิเอาเฟืองไปปกรั้วปกสวนเพิ่น
กบ รั้วกบสวนกบผักบ่ มื้อนี้มีแพลนในใจแล้วบ่คะว่าปีนี้สิเฮ็ดหยังแหน่
เพิ่นมีแผนเฮ็ดหลายอย่างเด้อค่ะนี่ เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็สิปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
อิหยังก็อยากเฮ็ดแม่นบ่ อยาก อยากแย่งล้างได้ อยากมีติดมือแม่นบ่คะ
ชั่วโมง
คือจั่งเจ้ามาเฮ็ด มานาปีแรก มาเฮ็ดสวนปีแรกนี่ เจ้าประทับใจบ่ ม่วนบ่ อย่าหัวเดะ
ม่วนอยู่แต่ว่ามันก็มันก็ยังบ่ทันได้ม่วนปานใด
ปีแรกเนาะ
มันก็สิค่อยค่อยม่วนล่ะ
ปีแรกเดะนี่พี่น้อง ปีแรกเพิ่นมา เพิ่นมาอยู่บ้าน เพิ่นก็มาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนค่ะพี่น้อง สวนเพิ่นก็เคยถ่ายให้เบิ่งดู๋อยู่ค่ะ นี่เด้ เรา เราอีกกองหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ขวยนี่ขวยเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิออกเบิดแล้วล่ะ นี่ อืม เข้าแล้วเบิดล่ะพี่น้อง
ถ้ามันขี่มื้อเช้านี่ล่ะ
ขี่มื้อเช้าได้
แต่เพิ่นเอาให้มื้อเช้า ขี่มื้อเช้ามันก็สิเข้าไปอยู่ไว้
มันมีแล้วเดะ จัก จุจีนี่ก็จักมาแต่ไสก็บ่รู้คือกัน มัน มัน มันเกิดจากด้วงก่อนเนาะ ค่ำมาแล้วเป็นตาอยู่เป็นตาอยู่พี่น้อง บ่แดดเดะมื้อนี้ นี่ขี้เก่าแฮ่งขี้แห้งๆนี่จนตายพี่น้องเนี่ย จุจีเด้อนี่ อัน อันนี้คือขี้งัวค่ะ เพิ่นเลี้ยงงัว นี่ ไป เราไปหาตัวใหม่ที่แบบสดๆจั่งซี้นะ
บ่แม่นหยังเด้อจ้า ถืออาวุธนี่พร้อมย่างหารูกะปูเด้อจ้า มาซอยลุ้นแหน่เด้อจ้าพี่น้องว่าสิได้จักโตน้อมื้อนี้
ฝนตก อุ๊ย อากาศคือเย็นแท้
มัน บ่รู้แต่มันมักมันมันม่วนนะ
ขุดกบสิได้กบบ่
กบกบปู
หรือสิ สิได้กับ สิได้กบแปดขา แปดขาหมายถึงกะปูค่ะพี่น้อง
มันไม่คือ
น้ำมันน้ำมันลงไง
มันออกมาแล้วบ่ ฝนตกติล่ะเนาะ
อือ
คันแม่นคันแม่นแล้งๆนี่ก็สิว่ามีน้ำจั่งซี้สิว่าเหี่ยวกบเดะเนาะ
แม่น เลิกเติบเด้อค่ะ เพราะว่าดินคล้ายๆดินแบบ ดินเหนียวเนาะ
เนาะสิเฮ็ดจั่งใดมันมีน้ำสิจกอยู่แค่นี้บ่แม่นบ่
เราก็เอาบ่ได้แหล้ว แม่น ถ้าเราสิจกเราบ่กล้าจกเนาะ
บ่กล้าแหล้วบ่รู้ว่าอิหยัง
น้ำค่ะพี่น้อง ฝนตกเดะ เมื่อคืนก็ตกเนาะ โอ้ จักแม่นบรรยากาศดี สดชื่นแรง
อยากให้ฝนมันหนีล่ะเนาะ
อยากให้ แต่ว่าอยากให้ฝนหนี อยากให้หนาวมาพี่น้องเอ๊ย คนเรานี่ความต้องการก็ ต้องการ มันก็บ่ได้ฝืนธรรมชาติดอก ช่วงนี้มันก็หน้าหนาวแล้วเนาะ มันหั้กบ่หนาว เบิ่งติล่ะพี่น้อง เตียนเกือบเบิดล่ะ แถวนี้ เจ้าสิพาข้อยไปไสน่ะ
สิพาไปหาหูกับปูเด้
ว่าแต่บ่มีแฮะ
กล้วยจิโป่มเป็นแบบใด
ไปเบิ่งในหลงนาเอื้อการน่ะ ที่เราเอาปลาน่ะ
บ่
อืม
อือแต่กี้หูมันคือหลายอยู่บัดนี้มันคือบ่มีหู
อากาศงามเนาะ
ย่างหารูกะปูจ้า
กะปูพี่น้อง ขุดกะปู อือ มาเด้อ เดี๋ยวสิจกให้
จกเลยบ่
อือ จกเลย จับเลยจั่งซี้ อือ กะปูแม่แหล่ โอ๊ย พี่น้อง กะปูแม่แหล่เด้อเนี่ย นะ กะปูตัวแม่ อือ กะปูแม่แหล่ โอ้ย กำลังได้สามตัวค่ะ ขุดอีกอยู่บ่
อันนี้ก็แม่นบ่โคตรไปเอาไปแกงนะ
แม่น อือ แม่นอยู่
มัน
หลายรูอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ก็รูเขาเบิดเดะนี่
บ่ทันได้เลิกปานใดเนาะ
บ่ บ่ทันได้เลิก ถ้าดินจั่งซี้บ่เลิกดอก
บ่
อยู่นาตาบุ๋มนั่นขุดสามทีก็ ก็ถึงแล้ว
ก็ได้แล้วแม่นบ่
แม่น ดินเป็นดินทรายแบบว่า
ดินล้วนล้วนแบบจั่งซี้ส่วนมากรูสิลึกเด้อค่ะ
อันนี้
บ่คือดินทราย ดินทรายสิรูตื้น ขุดลงไปสองสามบาทก็พ้อละค่ะ พ้อกะปูแล้ว
ไปซื่อๆ
เอา
ฮะ
เสดงว่ามัน บ่มี หูสุดซื่อๆก็มีเด้อค่ะ แสดงว่าเป็นหูเก่า
ว้าวกันว่าสร้างกับขาสร้างก็บ่
เอาอีหลีนั่นตั่ว
เออว่าตัวโบราณกว่าเอื้อยอยู่
<laughs> เอาตั้งแต่กี้ก็กับผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะก็เสียมถูกหัวบ่
ก็บ่ได้ผัวนำหมู่บ่
แม่น จิโป่มบ่
แม่น
แม่นมันอยู่บ่
แม่น
จิโป่มค่ะพี่น้องเห็นขวยเด้บ่หั้นเด้ถ้าบ่เห็นขวยก็สิบ่รู้ดอกว่าจิโป่ม
อุ้ยตัวใหญ่อยู่
โอ๊ย พี่น้องจิโป่ม
เอ๊ะ
อืม
เดี๋ยวจักสี่ตัวกระปูสิบ่แหน่มันบ่
อ๋อบ่หนีบดอก
พาเอ้ยไปขุดให้ไปจัก อู้มันบินขึ้นหลายแท้
ขุดหยังเห็นขวยหยังก็ขุดเบิดค่ะพี่น้อง หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเราเนาะ ขุดจิโป่มค่ะพี่น้องว้าย ได้ละค่ะจิโป่มได้อีกโต
โอ้ยตัวใหญ่บ่ ได้จักหา
บ่มีสองก็มีเด้เอาอีก
บ่ว่ามีอีกอยู่บ่
เบิดละ แสดงว่าย่างไปก็สิพ้ออยู่
นี่บ่แม่นบ่นี่
ขวยอันนี้น่าสิเป็นขวยกระปู ขวยจิโป่มมันสิเป็นน้อยๆจั่งซั้นล่ะ
เห็นอยู่แต่ว่ามันสิมีบ่
คือหูใหญ่แท้
มันมาอาศัยหูกระปูแท้เลยกันแม่นแม่ กระปูเฮ็ดไว้มันมาแย่งกระปูอยู่
อืมโอ้หูน้อยแล้วล่ะ
โอ้ได้อยู่เด้นี่ ได้จักห้าตัว
แสดงว่าทางนั้นบ่มี มันมันมันสิมีแต่ทางนี้นะ แม่นอยู่แม่นอยู่ แม่นแม่นเห็นละ ย่างกายเด้พี่น้องว่าหั้นนี่บ่เห็นเพิ่นผัดเห็น อันนี้แม่นแล้ว อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องสามตัวละ
โอ้ ได้ป่นให้แม่ตะโนอยู่เด้นี่
โอ้ยคือมาหาขาเนี่ยหาขาเนี่ย
เอามันก็สิเก็บ
หาขาออก เต้นเต้นขาแข้งค่ะพี่น้อง
ได้สี่แล้ว
ได้สาม
สี่
สี่มาแต่ใส่สามตัว เอาอีกเนี่ยขาขามาเนี่ย
หักข้างหนึ่งแล้ว
บ่ อุ้ยบ่แม่นโอขี่มัน ขุดแล้วก็ถมเด้อพี่น้องบางทีงัวงัวยางนั่นงัวขาหักได้เด้อเนี่ย
มื้อนี้มาขุดกะปูขุดจิโป่มก็พอได้ป่นได้แจ่วอยู่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆสไตล์อีสานบ้านทุ่ง และก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า